นี่มาเก็บพริกนะคะ พริกที่ปลูกไว้ น่าจะสองปีได้แล้วนะคะ ปลูกใต้ร่ม ฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็น พื้นที่โล่งๆนะคะ แต่ตอนนี้ ต้นไม้บดบังนะคะ แต่พริกอันนี้ก็ยัง ออกให้เรากินอยู่นะคะนี่ เพิ่งเอา ปุ๋ยคอกแล้วก็พวก แกลบ แกลบดิบนะคะ ที่หมักไว้มาใส่ ก็ปุ๋ยหมักมาใส่ก็พอได้กินอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกนะคะ น้ำพริกใส่มะเขือเทศ อพอได้ พอได้ปุ๋ยได้น้ำนะคะ เริ่มออกดอกเยอะเลย นี่ค่ะ ก็วางวางกองปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ก็พอได้กินอยู่ เนี่ยค่ะ บางทีก็ลืมรดน้ำไปเลยนะคะ โซนนี้ ดูค่ะ ต้นแบบ ผอมๆแต่ว่าลูกดกมากนะคะ ดูค่ะ ปลูกทุกทั่วมุมเลยค่ะ เวลาจะกินก็เดินเก็บตรงนั้นตรงนี้บ้าง มุมนั้นมุมนี้นะคะ ได้ออกกำลังกาย ก็ถอนวัชพืชไปด้วยนะคะ ถ้าเก็บก็ นี่ค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินนะคะ ใส่ปุ๋ยหมักลงไปนะคะ ก็เริ่มออกดอกเยอะเลย นี่ค่ะ น่าจะเป็นพริกโพนนะคะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บที่อื่นอีกนะคะ แล้วก็จะไปเก็บดอกแคร วันนี้จะนึ่งใส่ปลานิลที่แฟนตกได้นะคะ ตัวแบบเอฟเอฟมากเลยตรงฝ่ามือเลยนะคะ ดูเด็กๆนะคะ นอนอาบแดดมีความสุขกันเหลือเกิน อากาศก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บ พริกตรงนี้ต่อนะคะ ก็มีปลีกล้วยนะคะ แล้วก็ดอกแคที่จะนึ่งใส่ปลานะคะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวต้องตัดทำสาวแล้ว ดูใบบัวบกนะคะ นี่ไม่ได้ปลูกนะคะเนี่ยติดมากับ ดินนะคะ เขาก็เกิดให้ได้กิน ใบบัวบกนี่บำรุงแบบสมอง แล้วก็บำรุงแบบ อาการช้ำนงช้ำในนี่แบบดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะผักท้องถิ่นนี่ไม่ต้องปลูกก็คือ ขึ้นมาให้กินนะคะ ยิ่งเก็บยิ่งขึ้นลามกันไปทั่วเลยนะคะ ตรงกองปุ๋ยหมักเราปลูกไว้ยิ่งงามนะคะ เดี๋ยวจะไปปั่นกินกับ พวก กระชายนะคะ ขมิ้นชันนี่แบบดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเก็บไปแค่กำหนึ่งก็กินไม่หวานไม่ไหวแล้วนะคะ เป็นพืชสมุนไพร เรามากิน อาหารเป็นยานะคะ ดีกว่าเราไปกินยาเป็นอาหารนะคะ ถ้าเราแบบฝึกนิสัยการกินของเรานะคะ เยอะมากนะคะ ลามไปทั่วเลย แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะนี่ ของกินฟรีในสวนเรานี่มีเยอะนะคะ กินกับส้มตำน้ำพริกอะไรก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนเราก็มีพริกนะคะ ก็ขึ้นแข่งกันกับไอ้ บักแข้งหรือว่ามะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงเรานะคะนะ กินไม่ทันนะคะบางทีก็ลืมกินไปเลย เด็ดขาดหมดแล้ว แล้วก็มะเขือเทศนะคะดูค่ะ อันนี้เกิดเองนะคะนี่เม็ดร่วง ดกมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดู ข้างล่างนี่แบบ กินไม่ทันนะคะ แฟนเอาเมล็ดพันธุ์มาจากอังกฤษนะคะนี่ ทีนี้ ปลูกปีที่แล้วเม็ดเขาร่วง นึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะเขาก็ยังเกิดมาให้กิน เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะนี่ นี่จะไปทำน้ำพริก แบบ คั่วใส่พริกใส่มะเขือเทศ ใส่หอมนะคะ ลูกหามๆนะคะ เอาไปคั่วมันจะออกเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ดู ดกมากนะคะดู ต้องใช้ ต้นขานะคะเป็น เป็นเสาให้นะคะผูกใส่กับต้นขาไปเลยเพราะว่าไม่อยากย้ายเขา นี่ค่ะ เก็บดอกแคนะคะเก็บพริกเก็บ ดอกแคไปทำอาหารนะคะ อันนี้เป็นแคเตี้ยนะคะปลูกได้ประมาณ สามปีแล้วนะคะสามปีกว่าๆปลูกตั้งแต่เริ่มทำโคกหนองนานะคะ ยังได้กินเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาเมล็ดไปเพาะนะคะ แล้วก็ปลูกขยายไปเรื่อยๆขยายได้ประมาณ สามสี่ ต้นแล้วนะคะ อันไหนที่เรากินไม่ทันเราก็ปล่อยให้เขาออกฝักนะคะแล้วก็ไปขยาย นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งที่ขยายจากต้นแม่นะคะ เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือต้นแม่ของเขานะคะปลูกได้สามปีกว่า ตอนที่น้ำท่วมหนักๆนะคะ เมื่อสามปีกว่าที่แล้วนี้เขาแบบ เกือบไม่รอดนะคะแต่เขาก็รอดมา เป็นบางช่วงนะคะเขาจะดกมากๆเลยอันนี้ นี่ค่ะ คือไม้ท้องถิ่นเขาจะทนนะคะ พอได้กินนะคะ นี่ค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้านะคะ กล้วยแล้วก็มีนะคะ มีประมาณยี่สิบกว่าเครือนะคะ ก็บำรุงกันไปเดี๋ยวก็จะมาห่มฟางนะคะ เพราะได้ ใส่ ปุ๋ยคอกไปนะคะ เดี๋ยวก็จะห่มฟางแล้วทีนี้ก็รดน้ำนะคะ ลูกเขาจะได้ใหญ่ๆโตๆนี่ค่ะ ถ้าเขาได้น้ำได้อาหารเขาจะลูกใหญ่อวบนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ฝั่งนี้ก็เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงก็ลูกโตแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่ประมาณสิบกว่าลูกนะคะ แล้วก็มีทยอยเริ่มออกดอกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ มะม่วงยักษ์ของเราอันนี้ อืม ปีนี้ดอกเริ่มออกเยอะนะคะ ปีที่แล้วได้ประมาณหกลูก ปีแรกได้ประมาณสิบกว่าลูกนะคะ มาปีนี้ มาลุ้นนะคะ เห็นดอกเยอะน่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวต้องเอา ปุ๋ยหมักลงแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะ ต้นที่แบบได้น้ำได้อาหารสมบูรณ์หน่อยก็จะลูกอวบอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เริ่มแก่แล้วจะต้องมาตัดแล้วนะคะ ความสุขนะคะ ได้ปลูกอยู่ปลูกกิน นะคะ โอเค เดี๋ยวจะไปทำอาหารแล้วนะคะ สายๆมาก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ โอ้ มาเหลือบเห็นปลีกล้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดไป นึ่งใส่ ปลานะคะ น่าจะ แบบ โอเคแล้วนะคะ อืม ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอา เคียวมา ตัดตรงนั้นออกนะคะ แดดก็เริ่ม แรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศานะคะ ดอกไม้ข้างบ้านเราก็ งามๆนะคะ เบ่งบานสวยงาม ผักในสวนของเรานะคะ โอ้นึ่งปลาแซ่บๆนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย เรียบร้อยแล้วจ้าเมนูโปรดของเรานึ่งปลาเอฟนะคะ